โมเดิร์นไนน์ทีวีดีด็อกิเมนทอรี่เสนอ
อยากจะไป
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่สถานีบางอ้อนะครับ สถานีที่จะพาท่านผู้ชมไปยังจุดหมายปลายทางของทุกคำถามและทุกข้อสงสัยครับ ท่านผู้ชมเชื่อเรื่องสัมผัสที่ 6 หรือเชื่อเรื่องผีไหมครับ วันนี้บางอ้อจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งครับ ที่ชื่อหมอปลา
ไอพีพวกสัมภเวสีคือผีชั่วเนี่ยคือชอบกลั่นแกล้ง
หมอปลาคนนี้เป็นใคร และเขาทำสิ่งเหล่านี้เพื่ออะไร เพราะเหตุใดจึงมีผู้คนเคารพศรัทธามากขนาดนี้ เราจะไปถึงบางอ้อกัน วันนี้ครับ
หนูเห็นเงาด้วยอ่ะ หนูเห็นผีเปรตตั้งแต่ม.2 หนูโดนผีเข้าอ่ะ แล้วทีเนี้ยเขาบอกว่าไปที่ไหนก็ไม่หายเลย ตอนแรกหนูไม่เชื่อว่าเขาจะปราบได้อะไรได้ เพราะว่าขนาดพระยังช่วยอะไรไม่ได้
เขาเก่ง หมอคนนี้นะเขาไม่เอาตังค์เลย
บ้านไม้เรือนไทยทรงสูงหลังนี้ นอกจากจะเป็นบ้านของหมอปลาแล้ว ยังเป็นสถานที่รองรับผู้คนมากมายจากทั่วทุกสารทิศที่มาขอให้หมอปลาช่วยเหลือ จากอาการเจ็บป่วยที่ไม่ปกติ ด้วยเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนในครอบครัวนั้น เป็นเรื่องเหนือธรรมชาติที่ยากจะอธิบายจากสิ่งที่เห็นอยู่นี่แหละครับ ที่นี่บางอ้อได้พบกับครอบครัวหนึ่งที่เดินทางไกลมาจากจังหวัดบุรีรัมย์ด้วยสาเหตุที่น้องชายวัย 16 ปี ออกไปเล่นกับเพื่อนในป่าแถวบ้าน
นี่พวกผมเตรียมตัวจะไปเล่นน้ำกันนะครับ
หลังจากวันนั้นถัดมาเพียงไม่กี่วัน เด็กหนุ่มที่เคยสดใสร่าเริง ก็กลับกลายเป็นอัมพาตเดินไม่ได้ พูดไม่ได้ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านี้ พวกเขาเชื่อว่า น้องชายเขาได้ถูกวิญญาณร้ายเข้าสิงนั่นเองครับ
ไปหาหมอหมอก็ไม่ช่วยอะไรเลย เขาข้างแล้วไม่รับรู้อะไรสติไม่อยู่กับตัว คือถามไม่ได้ ถามแล้วแบบไม่ตอบรับว่าจะพยักหน้าหรือจะพูดกับเราเลย ไม่ตอบโต้อะไรเลย จนสุดหนักจนตัดสินใจมาหาหมอปลา หมอปลาเลยบอกว่า เนี่ย ไม่ใช่ตัวเขานะ เป็นวิญญาณนะแต่ทุกคนที่มาหาหมอปลานะคะเขาจะบอกว่าน้องอ่ะเป็นคนแก่ เขาถามหนูเลยว่าคุณแก่เหรอหนูว่าเปล่า น้องยังอายุ16อยู่เลยอย่างเงี้ย
หมอปลาที่เรารู้จักกันในสื่อต่างๆเขาคือนักล่าสัมภเวสีที่คอยปราบพูดผีวิญญาณหรือสิ่งชั่วร้ายที่คนธรรมดาธรรมดามองไม่เห็น อีกทั้งยังทำหน้าที่เป็นสื่อกลางในการติดต่อสื่อสารกับดวงวิญญาณที่ต้องการความช่วยเหลืออีกด้วย
มันเรียกเรื่องการสะสม
และสาเหตุเหล่านี้เอง ที่ทำให้ชื่อเสียงของหมอปลากลายเป็นที่รู้จักมากขึ้นเรื่อยๆ ทำให้แต่ละวันมีผู้แวะเวียนเข้ามาให้หมอปลาช่วยเหลือไม่น้อยกว่า100คนเลยทีเดียวครับ
คุณผู้ชมครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับทำให้บางอ้อสงสัยเหลือเกินว่าทำไมผู้คนจำนวนมากจากทุกสารทิศนะครับถึงได้เชื่อมั่นในตัวหมอปลา
โยปตาเจเตปาติโตสิเมตโสอารมยัตมนังโหหิ เดี๋ยวมึงจะมาอยู่ทำไม ฮะ
หลังจากที่เสร็จภารกิจในช่วงเช้าคนเยอะแยะมากมายคนเริ่มซาแล้วกลับไปแล้วเราจะไปไหนกันต่อครับ
ที่นี่ภารกิจของผมยังไม่หมดผมไม่ต้องไปหรือซานพระภูมิที่อยู่ตามชายถนนนะเพราะว่าซานพวกนี้มันเป็นที่อยู่ของพวกวิญญาณสัมภเวสี
บางอ้อไม่ได้ต้องการจะลบล้างความเชื่อของคนไทยที่มีมาแต่โบราณในเรื่องของการกราบไหว้ศาลเจ้าที่นะครับ เพียงต้องการนำเสนออีกหนึ่งมุมมองซึ่งเป็นความเชื่อของหมอปลาแต่ท่านผู้ชมจะเชื่ออย่างไรนั้นบางอ้อก็เคารพการตัดสินใจและวิจารณญาณของท่านผู้ชมนะครับ
ในเมื่อหมอปลาเชื่อว่าผีมันมีจริงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าพอเรามาทำอะไรเงี้ย เราทำไมไม่ต้องกลัวเขา
พี่เรากลัวเพราะเราทำในสิ่งที่ถูกต้องไงเราต้องการให้เขาเนี่ยไปรับบุญรับกุศลในวัดในวา
ครับ
ไม่ใช่อยู่ตามชายถนนมากันมาแกล้งอันนี้คือมันสิ่งที่ผิดอยู่แล้วฮะ
ครับแต่ว่าเห็นบอกว่าวันนี้ไม่ได้แค่มารื้อศาลพระภูมิอย่างเดียว ตอนช่วง ค่ำๆเนี่ย
ช่วงค่ำวันนี้ผมไม่ต้องไปทำหน้าที่รักฮะคือว่าต้องไปช่วยดวงวิญญาณของคนตายเนี่ย เขาถูกฆาตกรรมตายแต่ไอ้คนเหลวคนเนี้ยมันดันเอาวิญญาณเขาผูกไว้
ช่วงหน้าพบกับเรื่องราวจริงเหตุการณ์จริงกับพิธีกรรมปลดปล่อยดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิตที่ถูกฆาตกรรม ถึงบางอ้อช่วงหน้าครับ
ช่วงคนดีบางอ้อโครงการเติมฝันปันน้ำใจกับแบมวันนี้เป็นเรื่องราวของการมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนจะเป็นอย่างไรไปติดตามเลยครับ
มาช่วยเติมฝันปันน้ำใจ ร่วมช่วยเติมฝัน
น้องติวเตอร์เด็กชายเบญจธรรมบุญอ่อนอายุ 12 ปีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ของโรงเรียนวัดทองสุทธารามกรุงเทพมหานครติวเตอร์เป็นเด็กนักเรียนที่เรียนดีมีความสามารถและเป็นตัวแทนของโรงเรียนในการนำเสนองานสำคัญอยู่เสมอ ครอบครัวของน้องติวเตอร์ทั้งพ่อแม่และยายอาศัยอยู่ในเขตชุมชนบางซื่อเป็นบ้านหลังเก่าที่ค่อนข้างคับแคบด้วยเห็นว่าทั้งพ่อและแม่ต้องออกจากบ้านไปทำงานแต่เช้ากว่าจะกลับก็ค่ำมืดทุกวันน้องติวเตอร์จึงอาสาช่วยแบ่งเบาภาระในการทำงานบ้านทุกอย่างเท่าที่พอจะทำได้
เป็นห่วงพ่อแม่เพราะบ้านก็อยู่ไกลจากที่ทำงานก็ต้องตั้งใจเรียนทำหน้าที่ของเราให้ดีครับเพราะว่าเราก็ต้องตอบแทนพระคุณพ่อแม่ด้วยครับอย่าดื้ออย่าซนก็จะต้องทำงานหาเงินมาเลี้ยงพ่อแม่ในยามแก่เฒ่าครับเหมือนที่ท่านเลี้ยงเรา
ติวเตอร์นี่เขาจะประมาณว่าเป็นเด็กที่ช่างพูดนะคะแล้วก็เขาจะเป็นที่รักของเพื่อนตั้งใจเรียนเขาจะเป็นคนที่มีน้ำใจมากในการช่วยเพื่อน
บริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดหรือแบมขอเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนเด็กนักเรียนที่ประพฤติดีตั้งใจเรียนและขาดแคลนทุนทรัพย์จึงสานต่อโครงการมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนระดับประถมศึกษาทั่วประเทศซึ่งปีนี้ก็เป็นปีที่ 6 แล้วนะครับรวมทั้งน้องติวเตอร์ก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ได้รับทุนครั้งนี้ด้วย แบมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเด็กนักเรียนเหล่านี้จะเติบโตมีอนาคตที่ดีและใช้ความสามารถพัฒนาประเทศต่อไปครับ
บนโลกกลมๆใบนี้มีเรื่องที่เรา
คำว่า บ่องตรงบ่องตรงเนี่ยอยากรู้จริงๆว่าแปลว่าอะไรครับ
บางอ้อ
ในทุกๆวันหมอปลาจะอุทิศชีวิตเพื่อช่วยคนนะครับและไม่ใช่แค่คนเท่านั้นนะครับหมอปลายังช่วยวิญญาณที่ต้องการให้ปลดปล่อยและไปสู่สุคติด้วยพิธีเรียกวิญญาณให้กลับบ้าน
สภาพของ หลานที่เสียชีวิตตอนนั้นเป็นยังไงครับ
ก็ถูกตีที่หัว แล้วก็เอาเชือกสีดำมัดนิ้วโป้งตีนข้างซ้าย ก็คิดว่าอาจจะถูกสะกดวิญญาณ
แล้ว สิ่งที่พี่ ต้องการให้หมอปลาเข้ามาช่วยเหลือ มันคือเรื่องอะไรครับ
คืออยากให้ปลดปล่อยออก จากตรงนี้คือไม่อยากให้เขากดไว้ตรงนี้
ด้วยความเป็นห่วงว่าดวงวิญญาณจะไม่สามารถไปสู่สุคติได้
จ้า
ญาติของผู้ตายจึงต้องมอบหน้าที่นี้
คืออะไรกันเองฮะ
ให้แก่หมอปลาเข้ามาช่วยเหลือ
คือมันก็ดีเหมือนกัน คือคนชั่ว
นั่นเองครับ
ขาก็ตายเลยก็จะเหมือนกัน
พิธีกรรมปลดปล่อยดวงวิญญาณในครั้งนี้หมอปลาไม่ได้ใช้อุปกรณ์อะไรมากมาย มีเพียงผ้าขาวหนึ่งผืนและรูปของผู้ตาย โดยให้ภรรยาของผู้ตายเป็นผู้ถือรูปแล้วนำไปวางทับบริเวณร่างไร้วิญญาณ และดูเหมือนว่าพิธีกรรม ก็กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ
เพียรูปตามไป ฟังเลย
สัญญาณบอกเหตุ คือสัญญาณที่บอกว่า มันเกิดอะไรขึ้นบางอย่าง ซึ่งหมอปลาสัมผัสได้จะมีอาการ เหมือนจะคลื่นไส้อาเจียนน้ำหูน้ำตาไหลน้ำมูกไหลเป็นอย่างนี้ประจำยิ่งแรงมากยิ่งมีอาการมากนะ สิ่งที่หมอปลาสัมผัสคืออะไรครับเมื่อกี้
คือวิญญาณเขาแล้วฮะ เขาไม่สามารถไปไหนได้แล้ว
เรารู้สึกว่า
ใช่เพราะทีนี้เขาต้องการซื้อว่าเขาต้องการจะไปแล้วครับ
เขามายังครับ
เขามาตั้งแต่ที่ผมเข้ามาทีแรกแล้วฮะ สัพเพกาเมจะโลเปสิติการะตะเจจัตตะเลเขวิมาเนทิเประเทจะคาเมตรุวนะหาเนเคหัมวตุมุเอเตภมาจยันตุเทวาจาระทาระสมุติสมุตาสมุหเสนานักเคลื่อนโมกรพุทธอนทางเคลื่อนยะเลื่อนหลุดหายด้วยพระพุทธังปัจจคามิธรรมังปัจจคามิสังฆังปัจจคามิสมุติสมุตาสมุเสนานักเคลื่อนโมกรพุทธอนทางเคลื่อนยะเลื่อนหลุดหายด้วยพระพุทธังปัจจคามิธรรมังปัจจคามิสังฆังปัจจคามิ
หมอปลาครับ
ครับ
พิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณ
ได้สำเร็จลุล่วงแล้วฮะคือดวงวิญญาณเนี่ยเขาสามารถที่จะไปอยู่ในภพในภูมิของเขา
แทบไม่น่าเชื่อนะครับคุณผู้ชมว่าคดีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจตามล่าตัวคนร้ายมานานกว่า2 เดือน แต่หลังจากหมอปลาได้ทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณ ผ่านเวลาไปเพียงชั่วข้ามคืนเท่านั้น ตำรวจสามารถจับกุมผู้ต้องหาในคดีนี้ได้ถึง10 คน และยอมรับสารภาพว่าเป็นผู้ก่อเหตุคดีฆาตกรรมที่เกิดขึ้นในครั้งนี้
ในตอนสืบสวนผมก็คิดว่าอย่างนั้นนะครับว่ามันน่าจะมีคุณไสยมีวิชาอาคมอะไรต่างๆที่ชาวบ้านก็พูดกันก็เราก็ฟังเข้าไป
ผมก็อยากให้เขารู้เองว่าผมก็ทำตามหน้าที่ของผม ตำรวจก็ทำหน้าที่ของทางตำรวจถ้าผมพูดอะไรมากไปแล้วก็หาว่าผมอ้างเป็นผู้วิเศษวิโสผมไม่พูดดีฟ้าเรื่องตรงเนี้ย
ก็เกี่ยวกับหมอปลาด้วยที่ปลดวิญญาณออกไปได้
ช่วงหน้าพบกับอดีตของหมอปลา วิศวกรหนุ่มอนาคตไกล ที่ผันตัวเองมาเป็นนักล่าสัมภเวสี อะไรคือสิ่งที่พลิกชีวิตผู้ชายคนนี้ ถึงบางอ้อช่วงหน้าครับ ช่วงนี้คุณแม่มือใหม่ห้ามพลาดนะครับ เพราะบางอ้อมีคำแนะนำดีๆ เกี่ยวกับการฝากครรภ์ในช่วงครอบครัวอลวนคนรักสุขภาพช่วงนี้ครับ ช่วงครอบครัวอลวนคนรักสุขภาพตอนคุณแม่มือใหม่กับการฝากครรภ์
ผมว่าวันเนี้ยพ่อดูเงาเงาไม่ใหม่ไงก็ไม่รู้อะครับเอ๊ะหรือว่าคิดถึงคุณแม่หรือเปล่าเนี่ย
คิดถึงคุณแม่สิ อยู่ดีๆคุณแม่ก็ต้องไปทำธุระที่อเมริกาตั้ง2-3 สัปดาห์
แหม ถ้าน้องสาวฉันได้ยินตาสันพูดแบบเนี้ยก็คงดีใจแย่เลยล่ะ
ว่าแต่ว่าคุณพี่ไม่ไปโรงพยาบาลเหรอครับ
ก็เนี่ยแหละเดี๋ยวพี่จะไปโรงพยาบาล เดี๋ยวจะไปฝากครรภ์กับหมอ
ท้องไส้จะไปยังไงนะลูกคนเดียว เดี๋ยวให้ตาสันพาไปแล้วกัน
ได้ครับ เดี๋ยวผมพาไป สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้มีอะไรจะปรึกษาหมอคะ
การตรวจครรภ์หรือฝากครรภ์เนี่ยมันจำเป็นเหรอครับ
การฝากครรภ์เป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ทุกคนนะคะ เพราะว่าการฝากครรภ์เนี่ยจะทำให้คุณหมอได้พบกับคุณแม่ แล้วก็ตรวจสุขภาพโดยละเอียดในแต่ละครั้งเป็นระยะนะคะ
คุณหมอคะ คือดิฉันอ่านในนิตยสารนะคะ เห็นว่าต้องมีการตรวจโครโมโซมของลูกน้อยเนี่ยค่ะ มันคืออะไรยังไงอะคะ
ค่ะ ที่คุณสมศรีถามหมอนะคะ คิดว่าหมายถึงเรื่องของการตรวจคัดกรอง ภาวะดาวน์ซินโดรมในทารกนะคะ
แล้วดาวน์ซินโดรมนี่คืออะไรอะคะ
ภาวะดาวน์ซินโดรมนะคะ เป็นความผิดปกติของโครโมโซม ก็จะทำให้ร่างกายของเขามีความผิดปกติ รวมถึงอวัยวะภายในด้วยนะคะ อย่างเช่นหัวใจหรือว่าลำไส้นะคะ แล้วก็ความผิดปกติของสติปัญญาด้วย ก็จะมีภาวะของปัญญาอ่อนเกิดขึ้น ไม่ทราบว่าคุณสมศรีสนใจที่จะตรวจคัดกรองภาวะดาวน์ซินโดรมในทารกหรือเปล่าคะ
สนใจจะตรวจมากเลยค่ะ
วิธีการตรวจคัดกรองทารกกลุ่มอาการดาวน์ซินโดรมสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์จะเป็นอย่างไร ติดตามต่อสัปดาห์หน้านะครับ
บางอ้อ บางอ้อ
ร่วมสนับสนุนโดย
บนโลกกลมๆใบนี้มีเรื่องที่เราสงสัย
คำถามที่ต๊อกถามว่า บ่องตรง มันเหมือนแจ่วบองหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ครับผม แต่มีคำตอบว่าบ่องตรงอะมาไง
บองตรงเป็นภาษาที่ฮอตฮิตติดลมบนกันมากๆในโลกออนไลน์นะครับ ส่วนใครคือผู้ที่ริเริ่มใช้คำนี้เป็นคนแรก ก็ไม่สามารถจะระบุได้ชัดเจนละครับ แต่มีข้อสันนิษฐานว่าน่าจะมีที่มาจากคำว่าบอกตรงๆ อาจจะเกิดจากการพิมพ์ผิด หรือการลดทอนคำให้พิมพ์กันได้สั้นๆ ง่ายๆ เร็วๆได้ยิ่งดี จนกลายเป็นคำว่าบ่องตรงแบบเนี้ย บ่องตรงหรือว่าบอกตรงๆเนี่ยจะใช้แทนความรู้สึกของผู้พูดหรือผู้เขียนที่ต้องการจะบอกความคิดเห็นของเราตรงๆเน้นว่าคือความจริงจากใจแบบตรงๆนั่นเองแหละครับเรื่องราวของบ่องตรงก็เป็นด้วยประการฉะนี้แหละครับเฮียต๊อก
อ๋อถึงบางอ้อแล้วครับผม ก็บอกตรงๆนี่ไง
ท่านผู้ชมอาจจะไม่เชื่อนะครับว่าหมอปลาที่เรากำลังค้นหาตามติดชีวิตของเขาอยู่นี้ในอดีตเขาเป็นถึงวิศวกรหนุ่มอนาคตไกลนะครับ แต่ท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าเพราะอะไรเขาจึงตัดสินใจลาออกแล้วต้องทนทรมานตัวเองเพื่อคลายความทุกข์ให้กับคนอื่นทั้งๆที่ไม่มีสิ่งใดตอบแทนแบบนี้เขาทำเพื่ออะไร เราไปถึงบางอ้อช่วงนี้เลยครับ
มึงรู้ได้ไงอ่ะ
อ้าวกูรู้สิใครด้วยบ้างนะ
เราเป็นเด็กๆเรากลัวมากเลยหมอป้าผมพูดถึงพี่ไม่ยอมไปไหน แต่เดี๋ยวนี้เรากลับไม่กลัวแล้วไง
ตามคำบอกเล่าของคุณพ่อไม่น่าเชื่อนะครับว่านักล่าสัมภเวสีอย่างหมอปลานั้นในวัยเด็กจะเป็นคนที่กลัวผีเอามากๆ
ไอตอนที่ว่าหมออายุประมาณ24เนี่ยหมอโรคหมอเป็นหมอไปเนี่ยหมอก็หลับไม่ได้หมอก็ไม่ได้อยากเป็น แต่วันเนี้ยเหมือนว่าเขาลิขิตมาให้ผมเป็นแบบนี้ ผมก็ต้องตามผมลิขิตที่ว่าเขาขี้เกียจให้ผมมาทำ
คนตั้งแต่หมู่บ้านนี่ก็ว่าโลกผมเป็นโรคจิตลองขายมาหาหมอป้าคนนั้นก็จะเป็นโรคจิตแบบหมอป้าแหละ
หมอปลาเล่าว่าหลังจากที่จบปริญญาตรีคณะวิศวกรรมศาสตร์จากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งนั้น หมอปลามีอาการปวดหัวอย่างรุนแรงโดยไม่ทราบสาเหตุ หลังจากนั้นเขาก็มีสัมผัสพิเศษที่สามารถติดต่อกับวิญญาณได้ และเลือกที่จะนำเอาสิ่งที่เชื่อว่า ฟ้าได้ลิขิตไว้แล้วคอยช่วยเหลือผู้เดือดร้อนโดยไม่รับค่าตอบแทนใดๆ
ถ้าคนไข้หายหมอจะเรียกเท่าไหร่แกจะลุกเดินไปเลยจะไม่พูด แล้วนี่ก็บอกว่า เดี๋ยวก็ไม่มีกินหรอก แกก็บอกว่ามันไม่ใช่อยู่ตรงนั้น เราต้องรักษาคนเจ็บ
ปลื้มใจ เพื่อจากคนที่เขาเป็นทุกข์นี่ละ ขอให้เขามีทุกข์แล้วก็ดีใจแล้ว
ทุกวันนี้ไม่เสียดายวิชาที่ร่ำเรียนมาเหรอจบถึงวิศวกรด้วย
ไม่เสียดายนะฮะเพราะทุกวันเนี้ยสิ่งที่ว่าได้มาผู้วิศวกรเนี่ยคือหมอมาสร้างคนครับแต่วันเนี้ยหมอกำลังช่วยเหลือคนฮะคนที่กำลังตกทุกข์ได้ยากคำว่าเสียดายหมอถึงไม่คิดเสียดายเลยครับ
ตัวตนที่เชื่อว่ามีผู้ที่ขีดเส้นลิขิตชะตาชีวิตให้แล้วทำให้หมอปลาได้เรียนรู้ว่าการช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนให้หายจากความทุกข์และความเจ็บปวดได้ นั่นคือสิ่งที่มีค่าและเป็นการกระทำที่ดีที่สุดสำหรับเขานะครับ และคงไม่ต้องสงสัยว่าทำไมผู้ชายที่ชื่อหมอปลาถึงได้มีผู้คนเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเขามากมายขนาดนี้ คำตอบ ก็อยู่ในสิ่งที่เขาได้ทำ นั่นเองนะครับ บางอ้อต้องขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าสิ่งที่เรานำเสนอในวันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่ท่านผู้ชมก็คงต้องใช้วิจารณญาณของท่านผู้ชมแต่ละท่านในการตัดสินนะครับแต่สิ่งที่บางอ้อขอชื่นชมเป็นอย่างมากนั่นก็คือหัวใจที่เต็มเปี่ยมด้วยเมตตาและการช่วยเหลือผู้อื่นอย่างบริสุทธิ์ใจของหมอปลานะครับและนั่นน่าจะเป็นแบบอย่างและแรงบันดาลใจที่ดีให้กับผู้คนที่ยึดมั่นตั้งมั่นในการทำความดี อย่าลืมนะครับรอบๆบ้านท่านผู้ชมมีเรื่องราวแปลกๆน่าสนใจหรืออยากให้เราพาไปถึงบางอ้อในเรื่องราวใดๆก็ส่งมาได้เราจะไปถึงบางอ้อที่บ้านคุณเลยครับแล้วพบกันใหม่วันเสาร์หน้า บ่ายโมงครึ่ง โมเดิร์นไนน์ทีวีสำหรับวันนี้หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านคงถึงบางอ้อสวัสดีครับ บางอ้อเสาร์หน้า พบกับการบุกป่าฝ่าดงเพื่อตามหาแร่ธาตุศักดิ์สิทธิ์วัตถุมงคล ถึงบางอ้อเปิดตำนานแร่ศักดิ์สิทธิ์เหล็กไหลเสาร์หน้า บ่ายโมงครึ่ง โมเดิร์นไนน์ทีวี
หมอปลาไม่เหาะไปเหรอ
ผมว่าไม่ได้ไม่มีองค์นะ
<laughs> จากตรงนี้เราก็จะเดินทางไป
เดินทางไปที่แก่งกระจานต่อครับ
แก่งกระจานนี่คือสถานที่ที่
สถานที่เขาถูกฆาตกรรมตายครับ
จะไปที่ที่เขา
ใช่ครับ
เสียชีวิตตรงนั้นจริงๆ
ใช่ครับ
ผมไปได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
ไม่มีอะไรใช่ไหม
ไม่มีอะไรครับไม่ต้องกลัวผีอะคือว่าผีมันถือปืนไม่ได้
โอเคถ้าผมคิดอย่างนี้ ผมไม่กลัวแล้ว
ได้ครับ
นะครับผม
ครับ
แต่ถ้ามีอะไรปุ๊บ
ผมจัดการ
<laughs>